ขอฝากได้ไหมให้รักกันต่อ ฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่หัดไทยลี Channel พี่ฮูปที่เข้าห้องอจะต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ พี่ว่าเราตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะ อย่างแบบล่าสุดมีสอบ BNK ใช่ไหมคะ ก็หนูก็ยังมีความรู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมเหมือนตอนออดิชั่นเลย แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้มองว่าเรา คือเขาอยากเห็นความพัฒนาของเราก็จริงอะไรเงี้ย แต่การมาออดิชั่นอะสิ่งที่นี่รู้สึกว่าเขาอยากเห็นจริง ๆ คือตัวตนเราแล้วก็ความแบบจริงใจที่เรามีอะไรเงี้ย คือรู้สึกว่าทุกอย่างอะฝึกได้ ฝึกได้จริง ๆ แบบ ฝึกได้จริง ๆ อันนี้พูดจริง ๆ อย่างแบบล่าสุดก็ได้ไปดูสอบรุ่น 4 มาใช่ไหมคะ หลังจากวันแรกที่ได้เจอกับวันเนี้ยภูมิใจในทุกคนมากๆจริง ๆ แบบ คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่ารุ่น 4 คือเข้ามาในแบบ vocal แบบ100%อะแบบ <coughs> แบบร้องดีกันแบบเกือบหมดทุกคนเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แต่แบบเต้นก็จะแบบมีที่ต้องฝึกเยอะกว่า part ร้องอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบหนูมาดูครั้งนี้หนูภูมิใจมาก เพราะว่าจริง ๆ แบบทุกคน improve ใน way ของตัวเองมาก ๆ แล้วแบบเหมือนทุกคนเจอ way ของตัวเองว่าแบบตัวเองต้องขายอะไรถึงแม้แบบบางทีเต้นอาจจะแบบว่าไม่ได้ perfect ไม่ได้แบบ perfect ขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ inner หรือว่าแบบสิ่งที่เรา perform ออกมา มันทำให้เราอยากมองแล้วทำให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบน่าดึงดูดจังอะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ แต่เป็นตัวเองในแบบที่โอเคนะ <laughs> ใช่ BNK จะมีรุ่น 5แล้วเหรอ <laughs> ไม่รู้เห็นทุกคนพูดกันอะกำลังจะมีรุ่นที่ 5เหรอคะ อันนี้หนูไม่รู้จริงๆ อันนี้พูดจริงๆ ไม่รู้จริงๆ จริงเหรอเฮ้ยเราอยู่มาแบบรับน้อง จะรอบที่ 2แล้วอะอุ้ยตื่นเต้นอะตื่นเต้น หนูชอบอะไรแบบนี้มากทุกคน ถ้ามีรุ่น 5คนอายุมากกว่าจะเรียกน้องไหม จริงๆเราอย่างพี่เน่เราก็เรียกพี่นะคะ เราก็เคารพแบบอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ย แบบถึงจะเป็นรุ่นน้องแต่ว่าอายุเยอะกว่าหนูยังไงก็เป็นพี่หนูอยู่ดีค่ะ ใช่แล้ว แต่ว่าไม่ซีเรื่อง age gap ก็อาจจะไม่เรียกก็ได้ หนูว่าเป็นคนไม่ serious ไม่ serious เรื่องคนอื่นแบบว่าเรียกหนูเท่าไหร่แบบว่า age gap แบบถ้าห่างกันอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ serious แบบอย่างแบบเพื่อนบางคนอะไรเงี้ยคือถ้าแบบสนิทกันเราก็จะแบบคุยกันแบบปกติอะไรเงี้ยค่ะอืมใช่แต่ว่าหนูเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกว่าถ้าใครอายุมากกว่าก็จะให้เกียรติเขาแบบ ว่าเขาเป็นพี่อะไรเงี้ยค่ะใครอายุน้อยกว่าก็จะเป็นน้องอะไรอย่างงี้เพราะว่า หนูแบบแต่ว่าแบบมันก็จะมีตอนช่วงแรกๆรุ่นหนึ่งรุ่นสองอะไรเงี้ยหนูจะเรียกทุกคนพี่หมดเลยเพราะรู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติเขาเราไม่ได้อยากแบบว่า ถ้าเขามาบอกเราเองว่าแบบเออแบบเราเป็นเพื่อนกันหรือว่าแบบเราอายุเท่ากันนะหรือว่าแบบเราเป็นน้องอะไรเงี้ยเรียกอะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรเงี้ยหนูถึงจะแบบเปลี่ยน ซึ่งใช้เวลานานมากกว่าจะเรียกฟอนต์เป็นฟอนต์ได้ เพราะว่าปกติเรียกน้อง เอ้ย เรียกพี่ฟอนต์ตลอดนะคะ เออฟอนต์มาบอกประมาณแบบ3-4รอบ <laughs> หนูก็ยังไม่ชินอยู่ดี เวลาจะพูดก็ยังรู้สึกตะกุกตะกักอยู่ดี เพราะฉะนั้นเวลาแบบคุยกับใครเรื่องแบบฟอนต์อะไรเงี้ยก็จะชอบแบบหลุดพูดว่าแบบพี่ฟอนต์ตลอดเกี่ยวกับพี่เชอร์เยอะยังเรียกพี่เชอร์ใช่เรียกพี่เชอร์ เราเรียกพี่เชอร์พี่เชอร์แบบตัวเล็กตะมุตะมิมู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 มิไปไหนมาครับ หนู เฉลยว่าหนูมา one day trip นะคะ เป็นทริปลับๆที่แอบเกาะกระเป๋าป๊ามา <laughs> ป๊ามาทำงานที่เวียดนามนะคะ ก็เลยแอบติดกระเป๋าป๊ามาด้วย แต่ว่าป๊าอยู่นานนะคะ แต่ว่าหนูมีเวลาว่างแค่วันเสาร์อาทิตย์ก็เลยมาเมื่อเช้าแล้วก็กลับพรุ่งนี้ค่ะ มาช้อปปิ้งค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่หนูได้เรียนรู้วิธีการสั่งเสื้อผ้าออนไลน์ของเวียดนาม แล้วก็ให้เขาส่งมาที่โรงแรม แบบมันมีร้านที่มันไม่มีแบบหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็ชอบเสื้อผ้าเขามาก แล้วหนูก็เลยแบบว่าให้เขาส่งมาให้แทนอะไรอย่างงี้ รอดูชิเบะ โคตรผิดคาดทุกคน <laughs> ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่โหวตให้โอชิเบะนะคะ ก็ตามสัญญาค่ะ เดี๋ยวจะเอาคลิปที่โดนน้องคณิงเท มาเปิดให้ทุกคนดู แล้วก็ ตามนั้นค่ะ <laughs> รอดูโอชิเบะ รอดูโอชิเบะค่ะ สนุกแน่นอน สนุกอะไร ฟินแน่นอน <laughs> จริงๆ อายุ 20 ที่ผ่านมาหนูใช้ชีวิตเยอะมากๆเลยนะทุกคน แบบได้ลองทำอะไรเยอะมากๆ แบบที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ลองทำมาก่อนค่ะ อย่างเช่น เย้ ขอบคุณสำหรับไฟนะคะ ตู้เสื้อผ้า แบบได้ทำคอนเสิร์ต ได้แบบดิวนู่นดิวนี่ดิวนั่นอะไรอย่างเงี้ย แถมแบบได้แบบทำงานแบบไม่หลับไม่นอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้จริงๆก็แอบได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนที่มอเยอะมากๆด้วยเหมือนกันที่ผ่านมาอะไรเงี้ย แต่ปีก่อนหน้าเนี้ยหนูไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนในมอเลยอะไรเงี้ย ซึ่งแบบปีนี้ก็แบ่งเวลาตัวเองให้ได้แบบใช้เวลากับเพื่อนในมอบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งเวลากับเพื่อนในมอคือการที่ให้เพื่อนช่วยทำงานให้นะคะ คือโชคดีที่แบบเพื่อนน่ารักมาก เพื่อนแบบจะคอยตามตลอดว่า อย่าลืมทำงานนี้นะ ส่งหรือยังทำหรือยังแบบมีอะไรให้ช่วยไหม ซึ่งเทอมนี้หนูบอกเลยว่าหนูเรียนโหดมากทุกคน หนูเรียนแบบ portfolio ค่ะ ซึ่ง portfolio คือต้องรวบรวมงาน ตั้งแต่ปี1จนปีแบบปี4อะงานทั้งหมดที่เคยทำมา ซึ่งหนูอะย้ายมอใช่ไหมคะ กลายเป็นว่าแบบงานจากตอนปี1ถึงแบบปี2หนูไม่มีเลย เพราะว่าแบบเรียนคนละแบบกันเรียนคนละหลักสูตรอะไรเงี้ย ซึ่งกลายเป็นว่าหนูต้องทำงานเพิ่มสำหรับเทอมนี้ที่เหลืออีกประมาณแบบ4 week อะทุกคน ก็คือหนูต้องทำประมาณ 30-40 งานได้ค่ะ ซึ่งมันเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่แบบงานเขียนหรืออะไรเงี้ย มันคือแบบดีไซน์ taking photo อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบ create content ทำ poster design product design magazine อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่แค่แบบนั่งคิดหัวข้อแต่มันต้องลงมือทำด้วย แล้วมันทำเลยไม่ได้ เพราะมันต้องนั่งคิดแบบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันหนักหน่วงมากทุกคน แล้วหนูก็เลยแบบบอกเพื่อนว่าเรามาช่วยแบกหน่อย <laughs> มาช่วยแบกหน่อย ซึ่งเพื่อนน่ารักมาก เพื่อนยังไม่ได้เรียนตัวนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนก็เรียนมาตั้งแต่ปี1ปี2อะไรเงี้ย เพื่อนก็จะคอยช่วยเหลือว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราถึงจะผ่านไปได้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จทันไหมนะคะ ก็ต้องรอลุ้นเหมือนกัน เพราะว่าจริง ๆ แล้วหนูเองก็แบบไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นในการทำงานอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า แล้วเราก็ยังคงชิลและเกาะติดกระเป๋าป๊ามาที่ประเทศนี้นะคะแต่รู้เหมือนกันว่าดิฉันทำได้ยังไง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.